Good morning ครับพี่น้องชาวไทย อีก2วันแค่นั้นนะเราก็จะเข้าเสาร์อาทิตย์กันแล้วนะครับ มีเรื่องอะไรในประเทศไทยนะเยอะไปหมด แต่คงไม่มีอะไรมันเท่ากับ อภิปรายในละครสัตว์นะ สวนสัตว์ใช่ไหมอภิปรายในสวนสัตว์ที่เราเรียกว่าสภานะ แม่คุณธรรมนัสเนี่ยเขาเคยพูดถูกเลยว่า เขามีหน้าที่เลี้ยงลิง เป็นไงครับดูอภิปรายแล้ว มั่นใจในผู้บริหารของประเทศชาติเรามากขึ้นไหม ผมพูดถึงทั้งฝ่ายรัฐบาลถึงฝ่ายค้านนะ คุณภาพ ของการอภิปราย สำหรับทั้งสองฝ่ายนะ แย่จริง เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ก่อนอื่นนะครับเอาสองเรื่องก่อน ที่พูดถึงอภิปรายนะ หนึ่งเรื่องโควิดนะ ตอนนี้ก็ ข่าวก็เริ่มออกมาว่ากลับมาระบาดอีกแล้ว ผมขอพูดสิ่งแรกเลยครับมันไม่ได้กลับมาระบาดนะครับ มันระบาดมาเยอะแล้วตั้งแต่ ต้นปีจนถึงวันนี้ เลขที่เห็นกันอ่ะ 2,000 คน 3,000 คนอ่ะมันเป็นเลขบังตาทั้งนั้น นะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาจากในกระทรวงเนี่ย สาธารณสุขเนี่ย พอตอนนี้คนไทยติดกัน 5-6 หมื่นทุกวัน แล้วเป็นไงครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรให้แฟร์นะ เดี๋ยวนี้คนไทยเราเก่งขึ้นฉลาดขึ้นบทเรียนดีขึ้นวัคซีนอยู่ในแขนแล้ว ติดพักผ่อนอยู่บ้านเราก็หายนะ สิ่งที่เราต้องไม่ทำคืออะไรคือเราต้องไม่กลับไปอยู่ในความกลัว ปิดประเทศ หรือดำเนินชีวิตโดยการที่ทำมาหากินไม่ได้นะครับ เลยก็ฝากคนไทยทุกคนนะ ใครที่ยังเป็นห่วงเป็นใยเรื่องติดโควิด หรือติดแล้วไม่รู้วิธีทำยังไงติดต่อกันมานะเราให้ความแนะนำได้ตลอดผมเองนี่ก็ฉีดมา6 เข็มแล้วนะ ผมยังติดโควิดเลย แต่ถ้าแล้วเป็นไงครับถ้าทุกคนที่ติด ยืนยันเลยบ้าง ว่ามันรักษาตัวเองได้นะครับก็ ดูแลกันหน่อยเรื่องนี้นะ เรื่องสองคือเรื่องบริษัท Zipmex นะครับ Zipmex บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตในประเทศไทย เมื่อวานก็มีข่าวร้ายออกมาจาก Zipmex ว่า ต้องปิด การบริการนะครับในช่วง ระยะหนึ่ง ทำให้คนไทยตื่นตัวกันอีกแล้วเรื่องคริปโตเอากันยังไงดีจำได้ไหม เพียง2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย หมอดูทอมเนี่ยนะ เตือนไว้แล้วให้ระวังเรื่องคริปโตมาก ถ้าไม่เชื่อผมกลับไปดูใน Facebook ผมนะผมเป็นคนเตือนเลยนะ ว่าระวังเรื่องคริปโตมาก หลายคนก็บอกว่าระวังอะไรก็นี่ครับเริ่มเห็นแล้วนะ สิ่งที่ผมบอกเอาไว้ แล้วก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวกลางเดือนสิงหานี้จะมีพายุคริปโตเข้ามาใหญ่อีกคลื่นหนึ่ง ก็หวังว่าทุกคนที่ลงทุนใน Zipmex นะอย่างน้อยจะได้ อะไรกลับบ้างนะแต่ตอนนี้ที่ผมได้ยินข่าวมาจากวงในก็คือว่าเช้านี้ ทางผู้บริหารใหญ่ของ Zipmex นะครับก็จะเรียกพนักงานทุกคน มาประชุมนะครับทางซูมทางส่วนตัวทางนู่นทางนี้ ฟังจากจิตใจของพนักงานแล้วไม่มีใครรู้สึกเลยว่าจะเป็นข่าวที่ดี อันนี้ก็จะอาจจะเป็นอันหนึ่งที่การล้มอย่างมหึมา แต่ก็แปลกใจไม่ได้อย่างเดียว ทาง Zipmex ประเทศไทยเนี่ยโทษ Zipmex ทางสิงคโปร์ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจาก Zipmex บริษัทแม่จากสิงคโปร์ แต่ผมก็พยายามไปตามข่าวที่สิงคโปร์นะเกี่ยวกับ Zipmex สิงคโปร์ ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรเลย ก็อันนี้ต้องข้อมูลต้องชัดเจนนะ แต่ตอนนี้สำหรับคนที่มีเงินอยู่ใน Zipmex นะครับ ก็ทำใจไว้หน่อยเดี๋ยวลองดูว่าผมได้อัปเดตยังไงจากการประชุมพนักงานวันนี้ เดี๋ยวจะรีบบอกประชาชนมาเลยนะครับ โอเคเรากลับมาเรื่องอภิปราย ในสวนสัตว์ที่เราเรียกว่าสภาอย่างที่บอกนะคุณธรรมนัสนี่ก็พูดถูกเลย นะ ลิงทั้งนั้น ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนะทั้งฝ่ายค้านที่เป็นคนอภิปราย แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลที่ ให้คำตอบนะครับ ผมยังไม่เห็นใครออกมาดูดีเด่นเลยนะก้าวไกลคราวนี้ก็ ผมว่า ข้อมูลไม่ดีเหมือนคราวที่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรอาจจะยังมีอะไรเด็ดขาดออกมา แต่พูดถึงข่าวเด็ดก่อนเอาเด็ดก่อนเด็ดที่สุด แล้วก็ทำให้สภาทั้งสภาเนี่ย นะครับกลายเป็น คาเฟ่ตลกไปเลยอ่ะ ว่ามีตัวตลกคนหนึ่งตัวตลกคนหนึ่ง
ชื่อป่าเวทจ๋าป่าเวท คนมาเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ คนพวกคนไม่มีเพื่อนดีๆเหรอ ที่ ให้ยืมของอ่ะนะ
ท่านครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าใครจะมีเพื่อนดีหรือไม่ดีให้ยืมของครับมันเกี่ยวกับว่าในฐานะที่ท่านมีอำนาจ แล้วคนที่เขาให้ท่านยืมของเนี่ย เขาคงนะ หวังผลประโยชน์จากท่านท่านจับจุดถูกไหมครับว่านี่คือเป็นปัญหาในการที่ท่านชอบยืมของคน นะครับอันที่สองที่ค้ำที่สุดเตรียมตัวอย่างทุกคน หัวเราะกันทั่วประเทศเลยนะ
มาเพื่ออะไรอ่ะ คนนี้ ปฏิวัติ ไม่เกี่ยวกับผมคนนี้คนข้างผมเนี่ยปฏิวัติไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวกับอนุพงศ์คนนี้สามปอแปลว่าอะไรคนปฏิวัติคนที่ ทำให้ประเทศชาติอย่างเงี้ยคนนี้
ชี้ไปหาท่านประยุทธ์หลังจาก มีคนกล่าวหาว่า ปฏิวัติเพราะสามปอนี้ ท่านประยุทธ์ชัดเจนครับ
ไม่ใช่ผมคนนี้ไอ้เนี่ยไอ้ตูเนี่ยมันปฏิวัติไม่เกี่ยวกับผม
เป็นไงครับ ถ้าคุณมีเพื่อนอย่างคุณประวิตร ถ้าคุณมีเพื่อนอย่างประวิตรอันนี้ผมเห็นใจ ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆนะเห็นใจเลย ท่านคงคิดว่าเย็ดเป็ดอะไรวะ กูโดนฝ่ายค้านถล่มแล้ว ยังโดนพี่ป้อม โยนขี้ ผมเคยมีนะเพื่อนอย่างเงี้ยจริงๆผมเชื่อทุกคนก็คงมีเพื่อนอย่างเงี้ย ที่ขี้ฟ้องอ่ะนะเราดีกันเราอะไรกันไปถึงเวลาแล้ว
ไม่ใช่ผมไอ้เนี้ยแหละมันทำกระจกแตกมันทำกระจกแตกไอ้เนี้ยแหละมันขโมยของไอ้เนี้ยมันขโมยไม่ใช่ผม ความผิดเคยนี่
ถ้าเป็นภาษามาเฟียนะ เขาจะเรียกว่า rat คือไอ้หนู อะไรนะ ไอ้ rat แต่หนูกลางถนนน่ะใช่ไหม rat your rat นะ your rat ขี้ฟ้อง นะขี้ฟ้องนะเอาขี้โยนให้คนอื่น แม่ท่านประวิตรนี่ต้องชมจริงๆเรื่องคำว่าเอาตัวรอดแม่ ผมชมท่านอันนี้ผมชมจากใจจริงเลยนะ โอ้ ใช้ได้ นี่เขาเรียกว่า เผาเพื่อนใช่ไหมเน็ก เผาใช่ไหม ขายเพื่อนเลยขายเพื่อนเลย ขายเพื่อนเลย
คนนี้ไอ้ผมคนข้างผมนี่เลวร้ายทุกอย่างในประเทศไทยเนี่ยคนนี้
ก็ไม่น่าแปลกใจนะ ว่าที่มีข่าวลือกันมาตลอดว่า คุณประวิตรกับคุณประยุทธ์เนี่ย คงไม่ค่อย อะไรนะกินเส้นกันแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ นะก็อาจจะเป็นไปได้เพราะอะไร เพราะอย่าลืมนะครับ มือขวาของท่านประวิตรเลยคือคุณธรรมนัสเนี่ย อภิปรายคราวที่แล้ว ก็เตรียมมีดเตรียมดาบเพื่อจะแทงหลังคุณประยุทธ์เลย แล้วสุดท้ายแล้วเป็นยังไง คุณประวิตรก็ไม่ได้ทิ้งคุณธรรมนัส ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ ตั้งพรรคใหม่ให้ งั้น ที่เราได้ยินข่าวมาว่าประวิตรกับประยุทธ์น่าจะแตกกันแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างที่ ประชาชนคิดแล้วก็ชัดเจนมากจากเมื่อวานที่ท่านประวิตรบอกเลย
คนนี้ ผมไม่รู้เรื่อง
ผมวิเคราะห์ได้สองอย่าง ก็หนึ่งก็คือ เริ่ม เรียกว่าอะไรนะ เวลาเรือมันจะจมใช่ไหมครับเวลาเรือมันจะจมเนี่ยคนก็ต้องรีบโดดออกจากเรือก่อน การกระทำของท่านประวิตรเมื่อวานเนี่ยก็มองได้ ว่าท่านเองอาจจะวิเคราะห์แล้วว่าเรือนี้จมแน่ งั้นเขาจะไม่ผูกตัวเขาเองเนี่ย กับคุณประยุทธ์อีกต่อไปแล้ว นะครับอันที่สองก็คืออะไร นะครับ ที่เราวิเคราะห์ได้ นอกจากว่าจะโดดออกจากเรือ ลำนี้แล้วนะ ท่านประวิตรก็ส่งสัญญาณชัดเจน ว่าอะไรที่ผิดพลาด อะไรที่ประชาชนไม่ชอบจากการปฏิวัติเนี่ย เป็นความผิดของคนคนเดียวเลยเขาโทษคนคนเดียวเลย คือประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเองอนุพงษ์เองไม่เกี่ยวเลย แต่ก็ใช้ผมเป็นห่วงไม่ได้ว่า คนระดับท่านประวิตรคนระดับท่านประวิตรหรือคนระดับท่านอนุพงษ์เนี่ย จะไม่มีไอเดียเลยเหรอ ว่าจะมีการปฏิวัติเกิดขึ้น เพราะระดับท่านนี่ควรจะข้อมูลแม่นมากนะ แล้วคุณประยุทธ์เนี่ยไม่เคยมาปรึกษาพี่ใหญ่กันเลยเหรอ อันนี้ก็แปลกนะ ก็ต้องมองในสองอย่างถ้าไม่รู้จริงก็น่าเป็นห่วง ว่าระดับท่านแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย หรือท่านรู้จริงแต่ท่านโกหกก็ให้ประชาชน พิจารณากันเองแต่คนที่เสียที่สุด จากการพูดของท่านประวิตรเมื่อวานเนี่ยก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา บางทีผมก็อดเห็นใจท่านประยุทธ์ไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้เห็นใจจริงว่า ท่านประยุทธ์คงคิดนะแม่ อะไรกันวะ อะไรกันวะ นะกูให้แค่นี้ นะทำให้แค่นี้ให้เกียรติยกย่องตลอด พอถึงเวลาสุดท้ายก็มาเล่นกูอย่างนี้ผมเชื่อประยุทธ์คงคิดในใจอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่อดทำกันไม่ได้ นะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมคนนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ คือการที่พรรค ฝ่ายค้าน มาโจมตี ท่านรัฐมนตรีดีคุณชัยวุฒิ ผมเห็นด้วยกับการที่ต้องสอบสวนท่านรัฐมนตรีดี และมีหลายเรื่องมาก ที่จะสอบสวนหรือโจมตีรัฐมนตรีดีได้ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรเรื่องที่ใหญ่สุดคือ ทำไมปล่อย ให้มีองค์กรรัฐ นะครับเข้ามา ลักล่วงหรือเปล่าลักล่วงหรือเปล่า ลักลวงหรือเปล่า
ลักลอบ
ลักลอบเวลาขโมยข้อมูลของคนออกมา เป็น spy อ่ะ spy แปลว่าอะไรวะ
ลักลอบ
ลักลอบข้อมูลของประชาชนไทย ในการใช้ซอฟต์แวร์จากอิสราเอลชื่อว่า Pegasus อันนี้แรงมากนะครับประชาชน รัฐบาล รับ ว่าได้นำ อุปกรณ์ เพื่อจะ เข้ามาสืบสวนสืบสวนหรือเปล่า
ครับ
สืบสวนใช่ไหม
ครับสอดส่อง
สืบสวนฮะ
สอดส่องก็ได้นะเห็นเขาบอกว่าสอดส่อง
สอดส่อง
สอดส่อง
ข้อมูลของพวกคุณ ในมือถือของคุณแปลว่าอะไรชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยรัฐบาลรับเลย ว่าได้เข้ามาสอดส่องได้เข้ามาเสือกอ่ะใช้คำนี้เลยดีกว่าดีไหม ใช้แซมว่าไงคำนี้เสือกโอเคไหม ได้เข้ามาเสือก กับชีวิตพวกคุณอ่ะอันนี้ผิดเต็มประตูเลยนะ ถ้าเป็นประเทศอเมริกาเนี่ยรัฐบาลล้มหมดทั้งรัฐบาลแล้วเรื่องแค่นี้ เอาใหม่นะครับ รัฐบาลด้วยที่ท่านชัยวุฒิรับเองเลย ได้ใช้ซอฟต์แวร์ เข้ามาเสือกกับชีวิตพวกเรา เข้ามาดูว่าเราดูอะไรในมือถือในคอม Oh my god Oh my god เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ย ถ้าพรรคฝ่ายค้านจะโจมตีและเล่นให้ชัดเจนนะแค่นี้รัฐบาลควรจะล้มแล้วนะ มันผิดทุกประตูเลย ยิ่งกว่าการโกงกินอีกอันนี้มันโกงกินประชาชนเลยว่า รัฐบาลเข้ามา สอบสวน พฤติกรรมส่วนตัวของคุณ ชิบหายไหม แต่พรรคฝ่ายค้านไป เน้นเรื่องอะไร เน้นเรื่องส่วนตัวของรัฐมนตรีดีชัยวุฒิ มีเมียคนนั้นมีเมียคนนี้ คบชู้คนนั้นคบชู้คนนี้ What the fuck นี่ไม่ใช่เรื่อง ที่จะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา นะเขาจะไปมีเมียอะไรอะไรมันเรื่องของเขา มันเรื่องของเขาอันนี้แฟร์นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรจะนำมาในสภานี่ไม่ใช่ละครช่องสาม นะ มีเรื่องอะไรเขามีแผลมาฮือมาเลยในฐานะเป็นรัฐมนตรีดี ที่เขาไม่ยุตินะครับที่เขาไม่ยุติ การที่ให้รัฐบาลหรือองค์กรรัฐบาลเนี่ยเข้ามาเสือกกับชีวิตพวกเราในการที่ใช้ซอฟต์แวร์ spy software นะ spy นี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ
สายลับ
สายลับ เขาให้สายลับสายลับสายลับ เข้ามาเสือกกับชีวิตพวกคุณ My God แต่สุดท้ายแล้ว มานั่งเน้นกันเรื่องอะไร นั่งเน้นกันเรื่อง เขาจะมีเมียกี่คน เรื่องของเขามันไม่กระทบชีวิตผมเลยว่าจะมีเมียกี่คนอ่ะแน่นอนฝ่ายค้านก็บอกคุณทอมไม่เข้าใจเหรอ เพราะเขาเอื้อผลประโยชน์ ให้เมียคนนั้นให้เมียคนนี้ โอเคผมเข้าใจ แต่ผมว่าสิ่งที่จะโจมตีเขาได้มากกว่านี้คือเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่เขาให้มีสายสืบเข้ามายุ่งกับชีวิตพวกเรา แต่เราก็ไปดันไป พูดเรื่องที่มันไร้สาระนะเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องนี้
เข้ามาในเซ็นทรัลเลยไหมครับ
ไม่ควรจะนำเอาเข้าสภาเลยอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะ คุณอนุทินแน่นอนก็โดน นะ ถูก อัดเต็มที่เรื่องกัญชาเสรี ผมอดขำไม่ได้นะที่มี พรรคฝ่ายค้านของ เพื่อไทยอะนะ ขึ้นมาพูดว่า เฮ้ยมาดูวิดีโอการหาเสียงของอนุทินมาดูการวิดีโอการหาเสียงของอนุทิน นะ ในการหาเสียงเนี่ยอนุทินพูดชัดเจนในการหาเสียงนะอนุทินพูดชัดเจน ว่าใช้กัญชาเสรี ทุกคนจะใช้ได้หมดบลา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  แล้วก็วิดีโอเนี่ยมาโจมตีท่านอนุทินเพราะว่าขำในใจไม่ได้ว่าเฮ้ยเกาหัวหน่อย ในวิดีโอนี้ อนุทินได้พูดเต็มปากว่าถ้าเลือกพรรคเขาเขาจะทำให้กัญชาเสรี
กรุณาวางมือหน้าเซ็นเซอร์เพื่อรับบัตรค่ะ
และให้คนใช้กัญชาได้
กรุณารับบัตรค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ
แล้วพอเขามาเป็นรัฐมนตรีพรรคเขาได้อำนาจจริงเขาก็ทำตามที่ จอตัวนี้ก่อนนะนี่เขาก็ทำตามที่ เขาสัญญาไว้ในวิดีโอคลิปที่ฝ่ายค้านเอามาโชว์เลย ว่าเขาจะทำให้กัญชาเสรี แล้วมันไม่ดีตรงไหนอะ นักการเมือง ที่ทำตามความสัญญากับนโยบาย ที่ตัวเองบอกว่า จะทำ ก็ฝากบอกฝ่ายค้านหน่อยนะเขาจะโจมตีใครอ่ะ อย่าโจมตีเขาแล้วให้คะแนนเขา เพราะอนุทินก็พูดได้เต็มปากเลยก็กูทำสิ่งที่กูสัญญาแล้วพวกมึงมีปัญหาอะไรวะ ก็คำดีแค่นั้นเนี่ยนะ ก็ คิดดูดีๆนะอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่คำดีนะสำหรับคุณอนุทินเรื่องคุณจุรินทร์ ฝ่ายค้านก็อ่อนแอมาก เพราะเรื่อง ถุงมือ ที่กระทรวงพาณิชย์ ได้ทำให้ประเทศชิบหายไป 5,000 กว่าล้านเนี่ย นะ คดีนี้ไม่ยากเลยทำไมผมจับจุดไม่ถูกว่าหรือว่ามีคนอื่นในพรรคทุกพรรคเกี่ยวข้องกันหมดในการโกงกินประเทศชาติตรงนี้ ทำไมข้อมูลเรื่องถุงมือเนี่ยให้มันแฉให้มันชัดเจนไม่ได้ ว่ามีการโกงกินกัน 5,000 กว่าล้านทำไมผมรู้ครับเพราะมีคนอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เลย ที่บอกผมกับหูผมเลย บอกว่าคนในพรรคมาขอร้องให้เขาอย่าเอาเรื่องเพราะเดี๋ยวพรรคจะชิบหาย ทำไมไม่ไปสัมภาษณ์คนนี้ล่ะ แต่มาเล่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ นะมันมีเรื่องให้ล้มรัฐบาลนี้เยอะมาก แต่มาเล่นกันเรื่องว่าใครคบชู้ใครทำตามความสัญญาการเลือกตั้ง นะกลับมานายกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณทักษิณพูดไม่ผิดนะเมื่อคืนคุณทักษิณพูดไม่ผิดเลยเมื่อคืนนี้ในคลับเฮาส์ ก็แปลกดีนะคนเรานะมันมีปมด้อยอะนะ มันมีอคติในชีวิตของตัวเองอะเพราะตัวเองคงรู้ว่าไปยึดอำนาจจากเขามา คุณทักษิณพูดถูกครับคุณประยุทธ์ลืมคุณทักษิณไม่ได้ ลืมคุณทักษิณไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะในใจเนี่ยคงมีปมด้อยตลอดว่าเขาทำดีมาคุณทักษิณไม่ได้เขาคงถามในใจตลอดว่า พยายามทำให้ปากท้องประชาชนเต็ม ไปด้วยอาหารด้วยความรู้สึกดี นะครับ งั้นท่านก็จะโดนอย่างนี้ไปตลอดครับสวัสดีครับ